วันนี้มาถึงคิวของคนที่เป็นโรคเรื้อน แล้วครับพอเห็นเขาเห็นพระเยซูเดินมาเนี่ยเขารีบวิ่งไปหน้าพระเยซูแล้วก็ไปคุกเข่าเลยแล้วก็บอกว่าพระองค์เจ้าข้า ถ้าพระองค์ทรงโปรดและพอพระทัยจะให้ข้าพระองค์หายโรคข้าพระองค์ก็จะหายโรคพี่น้องเราเห็นในประการที่หนึ่งในชายคนนี้ก็คือเขามั่นใจว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมีฤทธิ์อำนาจและพระเจ้าสามารถแตะต้องในชีวิตของเขาได้ และเขาเข้าไปอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเขาจะได้รับการรักษาโรค พี่น้องแล้วเราเห็นจากพระคัมภีร์คือเขาได้รับการรักษาโรคจริงๆพี่น้องในชีวิตของเราก็เหมือนกัน ไม่ว่าเราจะเผชิญปัญหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่อยู่ในชีวิตของเราไม่ว่าเราจะ หาวิธีแก้เยอะแยะมากมายในชีวิตของเราแล้วเราไม่สามารถที่จะหาทางออกได้พี่น้องผมอยากจะหนุนใจเราว่า ถ้าวันนี้ท่านเชื่อในฤทธิ์อำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าท่านคุกเข่าต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานท่านได้ และในประการที่สองเราจะเห็นว่าชายคนนี้มาทูลอ้อนวอนพระองค์และกล่าวว่าอย่างนี้ว่าถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าถ้าเป็นที่พอพระทัยของพระองค์พระองค์จะทรงบันดาลให้ข้าพระองค์หายโรคได้ พี่น้องในประการที่สองเราเห็นจากที่นี่ก็คือว่าชายคนนี้ไม่เพียงแต่เขารู้ว่าพระเจ้าได้ทรงมีฤทธิ์อำนาจ เขารู้ว่าสิทธิอำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจะสามารถทำให้เขาหายโรคได้ น้องมันแตกต่างกันอยู่อย่างนี้ก็คือว่า เมื่อเขามายืนต่อหน้าพระพักตร์เมื่อเขาคุกเข่าต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า เขาพูดกับพระเจ้าว่าถ้าพระเจ้าพอพระทัยอ่ะเขาจะหาย แต่ถ้าพระเจ้าไม่พอพระทัยเขาจะไม่ หาย เขารู้ว่าสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตของเขาอ่ะขึ้นอยู่กับน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้าขึ้นอยู่กับว่าชีวิตของเขาส่วนตัวเขาทำให้พระเจ้าได้ทรงพอพระทัยในชีวิตของเราหรือเปล่าพี่น้องการพอพระทัยในชีวิตของเอ่อของไอ การที่พระเจ้าได้ทรงพอพระทัยในชีวิตของเราการที่เราได้แสดงความถ่อมใจในชีวิตของเราต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากพี่น้องครับ เมื่อเราอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องถ่อมใจลงต่อหน้าพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเอเมนไหมครับเพื่อพระเจ้าจะสามารถพอพระทัยในชีวิตของเราได้ พี่น้องครับหลังจากชายคนนี้เนี่ยได้รับการรักษาที่มาจากพระเจ้าแล้วพระคัมภีร์เขียนบอกว่าพระองค์ได้ทรงกำชับเขาและส่งเขาออกไปทันที สิ่งที่พระเยซูได้ทรงกำชับเขาก็คือ หนึ่ง อย่าเล่าเรื่องนี้ให้ผู้ใดฟังแต่จงไปแสดงตัวต่อปุโรหิตและถวายเครื่องบูชาสำหรับคนที่หายสะอาดตามที่โมเสสได้สั่งไว้พี่น้องนี่คือคำกำชับที่พระเยซูได้ทรงกำชับสำหรับคนที่มาขอการรับรักษาที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าเจ้าหายโรคต่อหน้าคนทั้งหลายในข้อ สี่สิบห้า นี้เป็นข้อที่สำคัญมากแต่เมื่อคนนั้นออกไปแล้วเขาก็เริ่มประกาศข่าวนี้ไปทั่วจนพระองค์ไม่สามารถที่จะเข้าไปในเมืองอย่างเปิดเผยได้อีกต่อไปแต่ต้องไปประทับนอกเมืองและมีคนจากทุกหนทุกแห่งมาหาพระองค์ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้สำคัญมาก หลายครั้งคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย เรามีนิสัยเหมือนคริสเตียนขี้เรื้อนน่ะ เวลาอยากได้อะไรเราก็ขอพระเยซู เวลาเราอยากได้อะไรเราก็คุกเข่าเราก็อ้อนวอนเราก็อ้อนวอนเราก็พอพระเยซูยื่นมือเข้ามารักษายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรา แต่สิ่งที่พระเยซูได้ทรงกำชับชายคนนี้บอกว่าหนึ่งอย่าบอกใครสองจงไปแจ้งแก่ปุโรหิตสามจงไปถวายเครื่องบูชาตามที่โมเสสสั่ง หลายครั้งเรามาหาพระเจ้าเราด้านเราต้องการแค่พระพรอย่างเดียว เราต้องการแค่ให้พระเจ้ามาตอบสนองต่อ ต่อความอยากของเราอย่างเดียวแต่เราไม่สนใจที่จะฟังพระคำของพระเจ้าเราไม่สนใจที่จะฟังคำเตือนของพระเจ้าเหมือน กับคนโรคเรื้อนคนนี้เหมือนกันบางครั้ง พี่น้องคนโรคเรื้อนคนนี้อยากให้พระเยซูได้ทรงเข้ามาช่วยพอพระเยซูช่วยเสร็จแล้วพระเยซูบอกอะไรไม่ทำตามคำสั่งของพระเยซูสักอย่างเลยพระเยซูบอกว่าอย่าไปบอกใครแต่ชายคนนี้พอออกไปจากพ้นหน้าพระเยซูแล้วสิ่งที่เขาทำคือ ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าบอกว่าโอ้ยเนี่ยฉันเป็นโรคเรื้อนดูสิตอนนี้ฉันหายแล้ว พอฉันหายแล้วเนี่ยดูสิพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ได้ทรงรักษาฉันหายพี่น้องพอเราอ่านเผินๆเนี่ยเราก็คิดว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งดีๆที่เขาออกไปประกาศบอกว่าพระเยซูทรงรักษาเขาหายแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมฮะ พระเยซูไม่สามารถเข้าไปในเมืองได้ พระเยซูไม่สามารถที่จะมีเวลาในการที่จะสั่งสอนและก็ประกาศแผ่นดินของพระเจ้าพระเยซูไม่มีโอกาสได้บอกเลยว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้วไม่มีโอกาสได้บอกเลยว่าพระเยซูจะมาตายไถ่บาปเผื่อเขาทั้งบนทั้งหลายบนไม้กางเขนไม่มีโอกาสได้บอกเลยแต่สิ่งเดียวที่พระเยซูกำลังทำง่วนอยู่ตอนนี้คือ รักษาโรค มีแต่คนพาคนเจ็บไข้ได้ป่วยมาหาพระเยซูพระเยซูจนรักษาตั้งแต่เย็นยันดึกพอตื่นเช้ามาพระเยซูอธิษฐานยังไม่ทันทำอะไรเลยหามคนป่วยมาหาพระเยซูอีกแล้ว พระเยซูบอกไว้บอกกับสาวกว่าอย่างนี้ไปเราไปที่อื่นกันเถอะ เราไม่ได้ถูกใช้มาเพื่อจะมารักษาแต่เราถูกมาเพื่อจะมาประกาศแผ่นดินขององค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องตอนนี้ลักษณะเดียวกัน คนโรคเรื้อนตอนนี้คาดหวังแต่พระพรที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ไม่ได้คาดหวังการเชื่อฟังจากพระเจ้าเลย